ถ้าติดคอมาช่วยดีเจด้วยนะคะ ตะกะตะกามมากเลย <laughs> มาแล้วค่ะมาแล้วมาถึงแล้วนะคะชัยสี่หมี่เกี๊ยวสาขาปตท.ทุ่งขวางค่ะติดกับถนนสายพนัสหนองชากค่ะ มาแต่วันเลยจ้า นี่ค่ะเมนูพิเศษในวันนี้นะคะเกี๊ยวแห้งหมูกรอบราดด้วยน้ำหมูแดงค่ะ โอ้ยไข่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 ยางมะตอยเอ้ยไม่ใช่ยางมะตูมนะคะทุกคน <laughs> ลุยลุยลุย ซดน้ำก่อนนะคะ ร้อนค่ะ <laughs> ยังร้อนอยู่ค่ะยังร้อนอยู่ น้ำซุปหวานอร่อยมากค่ะ รอชมนะ ยังไม่ปรุงเครื่องนะคะยังไม่ปรุงเครื่อง จะให้ดูเกี๊ยวก่อน นี่ค่ะเกี๊ยวหมู แน่นๆเลยค่ะแน่นๆเลยค่ะทุกคนคะ ชิมก่อนนะคะ คุณหนุ่ยบอกว่ารอให้มันเย็นก่อนนะดีเจ โอ้ยังร้อนอยู่อ่ะ โอ้ถ้าใส่เข้าไปนี่ลิ้นพองแน่ๆเลยค่ะ หมูเน้นๆค่ะหมูเน้นๆ กำลังจะปรุงเครื่อง กำไรว่ามันต้องทานกับน้ำจิ้มหมูแดง อุ๊ยขอบคุณค่ะอุ๊ยน่ารักจังเลยมาทางนี้สิลูกน่ารักจังเลยนี่ลูกชายของคุณพ่อหนุ่ยครับนะคะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ น่ารักมากเลย มาเสิร์ฟน้ำให้ด้วยนะคะ <laughs> ต้องทานกับน้ำจิ้มนี่ค่ะทุกคนคะ น้ำจิ้มข้าวหมูแดงนะกำไรว่า ตอนแรกว่าจะปรุงเครื่องเอ๊ะไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่าน้ำที่ราดมาเป็นน้ำข้าวหมูแดงค่ะทุกคน ก็ต้องทานแบบนี้เลยเนาะ <laughs> ขออภัยนะทุกคน คือว่าแบบว่า ขอแบบเต็มคำเต็มคำอะค่ะเกี๊ยวเน้นๆนะคะอุ้ยหล่นแล้วก็น้ำจิ้ม ใส่พริกด้วยนะคะหมู1ชิ้นค่ะแล้วก็ผักชีนะคะทุกคน เปรี้ยวๆหวานๆนุ่มๆอร่อยค่ะอร่อย นี่ค่ะ หมูกรอบนะคะหมูกรอบ ใส่น้ำจิ้มลงไปค่ะ ต้องราดแบบนี้นะคะทุกคนใส่พริกลงไปด้วย <laughs> นี่ค่ะต้องทานแบบนี้นะคะทุกคนคะ หมูกรอบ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  หมูกรอบกรอบ ทอดใหม่ๆสดๆค่ะ หนังกรอบเนื้อนุ่มนะคะทุกคน เดี๋ยวหมูติดคอ ขออีกช้อนหนึ่ง โอ้ยสุดยอดมากเลยค่ะ และนี่ คือทีเด็ดนะคะ คือทีเด็ดของ คุณหนุ่ยครับชายสี่หมี่เกี๊ยวนะคะไข่ยางมะตอยค่ะ <laughs> ยางมะตูมค่ะทุกคนคือว่าถ้ากินหมดนี่อาจจะติดคอได้นะคะ แต่อย่ากันนั้นเลยนะคะทุกคน เพื่อความมีรสชาตินะคะ ราดน้ำจิ้มเข้าไป
อันนี้
<laughs> ค่ะ
อันนี้ซุปเปอร์ค่ะ
แล้วดีเจจะทานหมดไหมคะเนี่ย
ไม้ทีม นั่นสิ ไม่เป็นไร
โอ้โห
ทานให้หมดโดนปรับนะครับ
โอ้ยอันนี้เมนู
<laughs> ซุปเปอร์
ซุปเปอร์ ต
คราวที่แล้วมาเล้งคราวนี้เป็นซุปเปอร์
ี แล้วดีเจจะทานหมดไหมคะเนี่ย พี่หนุ่ยบอกทานไม่หมดเดี๋ยวโดนปรับนะดีเจนะเอ้า
นี่แหละตีนไก่
อ๋อนี่แหละซุปเปอร์ตีนไก่อุ้ยเดี๋ยวกินไข่ก่อนก็แล้วกัน <laughs> เอาไข่จะไข่ เอาแบบ ครึ่งลูกนี้นะ ถ้าติดคอมาช่วยดีเจด้วยนะคะตะกะตะกามากเลย <laughs> ต้องซดน้ำซุปเปอร์ ต้องชิมแล้วล่ะ ว้าว รสชาติแบบว่า จัดจ้านมากๆค่ะทุกคนคะ ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะซุปเปอร์ตีนไก่นี่ค่ะทุกคน ซุปเปอร์ขนาดไหนดู <laughs> โอ้โหแม่เจ้า <laughs> อู้ อู้อู้นี่ค่ะ เดี๋ยวดีเจจะแทะให้หมดเลยนะคะนี่ค่ะซุปเปอร์ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ <laughs> กินแล้วนะ อย่าว่ากันนะไม่เกรงใจแล้วนะ ต้องกินให้หมดด้วยนะ เดี๋ยวคุณหนุ่ยครับจะปรับนะคะ เพราะคาดว่าจะได้กินฟรีนะคะทุกคน <laughs> กินอุ๊ย ลืมเอาตีนไก่ออก กระดูกค่ะกระดูก อร่อย อร่อยแบบว่าเนื้อแบบว่าละลายในปากอะค่ะทุกคนคะอุ้ย รู้ได้ไงนะว่าดีเจชอบตีนไก่ <laughs> ดีเจชอบตีนกับตูดนะคะ อร่อยมากค่ะอร่อยมาก คิดว่าหมดแน่ๆไม่เหลือค่ะ ดีเจจะกินให้หมดอุ้ย อุ้ย <laughs> ใส่เห็ดหอมด้วยค่ะทุกคนค่ะเห็ดหอมค่ะเห็ดหอมควันขึ้นกรุ่นๆเลยนะคะอุ้ย ร้อน ลวกปาก <laughs> ดีเจความรู้สึกช้านะ <laughs> ลวกไปแล้วค่ะลวกไปแล้ว อร่อย สุดยอดมากค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะหนุ่ยครับชายสี่มีเกี๊ยวสาขาปตท.ทุ่งขวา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 งค่ะ โอ้ย สุดยอดมากค่ะ